Hello everyone นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนสระผสมกัน เมื่อวันก่อนเรียนสระเดี่ยวไปแล้ว สระเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัวนักเรียน 5 ตัวนะคะ A E I O U แล้วทีนี้เราจะมาผสมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนสระผสมกัน สระผสมเนี่ยก็คือการนำ A I O U เนี่ยมาผสมกับเพื่อนนะคะสระผสมก็คือการนำสองตัวหรือสามตัว มาผสมกันเป็นหนึ่งเสียงนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนสระผสมของ A กับ E ก่อนเลยนะ อันนี้ไม่ต้องท่องนะคะ คือให้เรียนพอผ่านหูผ่านตาก็พอ เพราะมันเยอะนะ แต่ว่าถ้าจำได้เนี่ยก็จะดีมาก เพราะจะได้อ่านภาษาอังกฤษได้แบบคล่องมากๆนะ โอเคA นะคะถ้าตรงนี้ตรงกลางนี้ก็คือตัวสะกดนะ แล้วก็ E เนี่ย ถ้ามาเจอกันนะในรูปแบบแบบนี้นะคะ ก็จะออกเสียงเป็น A นะ อย่างเช่นคำว่า cake เห็นไหมฮะ ตัว E มันบังคับตัว A ให้ออกเสียง A นะ cake หรือว่า save นะ แปลว่าบันทึก ส่วนคำว่า have เนี่ย เป็นคำยกเว้นนะ ที่แปลว่ามีนะ ออกเสียงเป็นสระเอซะงั้นเนาะ โอเค ต่อมาข้อที่สองนะ AI ออกเสียงเป็น A อย่างเช่นคำว่า rain <coughs> train rain แปลว่าฝนตก train แปลว่า รถไฟนะ ข้อ 3 AR ออกเสียง R นะ อย่างเช่นคำว่า car รถยนต์ art ศิลปะ ข้อที่ 4 AU ออกเสียง O อย่างเช่นคำว่า pause ที่แปลว่าหยุดชั่วคราวนะ จะเจอในเกมหรือว่าในคอมพิวเตอร์นะ because ก็แปลว่าเพราะว่า ข้อที่ 5 AW ออกเสียงว่า O เหมือนกัน แต่เขียนคนละแบบนะกับข้างบน raw แปลว่าดิบนะ raw หรือ draw นะคำนี้อาจแปลว่าวาดภาพนะ ขออภัยในกล้องด้วยนะคะไม่ชัด ข้อที่ 6 นะคะ AY ออกเสียง A อย่างเช่นคำว่า May เดือนพฤษภาคมนะ เดือนขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ Play ที่แปลว่าเล่นนะคะ PLAY ข้อที่ 7 AIR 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 นะคะ ออกเสียง air อย่างเช่นคำว่า air อากาศนะ นักเรียนบางคนเคยท่องแล้ว fair ที่แปลว่ายุติธรรมนะคะ ข้อที่ 8 ถ้าตัวสระนะ A R E air อย่างเช่นคำว่า care นะ แปลว่าห่วงใยนะ แป้งแคร์ fare ที่แปลว่าค่าโดยสารนะ เห็นไหมคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยสองอันนี้ fair นี้ fair นี้ แต่เขียนไม่เหมือนกัน ความหมายก็เลยไม่เหมือนกัน เรามาดูข้อยกเว้นนะคะ ตัวมันเองจริงๆมีความหมายนะ are นะ ออกเสียงว่า are นะ แปลว่าเป็นอยู่คือนะ You are beautiful คุณสวยจังเลยนะ เราจะไม่ออกเสียงว่า air นะคะ 9 all นะ ออกเสียงว่า all นะ หลักๆ ไม่ค่อยอ่านว่า all เท่าไหร่นะ เช่นคำว่า walk แปลว่าเดิน total แปลว่าทั้งหมดนะคะ ข้อที่ 10 all นะ อย่างเช่น a double l นะคะ all เสียงว่า ball tall ลูกบอล tall แปลว่าสูงนะคะ ต่อมาสระผสม e e a ออกเสียง e อย่างเช่นคำว่า speak แปลว่าพูด ถ้า e a ออกเสียง a อย่างเช่นคำว่า head ศีรษะนะคะ ถ้า double e ออกเสียง e นะคะ อย่างเช่นคำว่า bee หรือว่า knee นะ ไม่ออกเสียงคำว่า คณีนะคะ ที่ 3 e i ออกเสียง a ถ้าออกเสียง a คำว่า weight น้ำหนักนะ ถ้าออกเสียงว่า I ก็ height ส่วนสูง ข้อที่ 4 er ออกเสียงเออ อย่างเช่นคำว่า herb สมุนไพร teacher เห็นไหมคะ er จะเป็นออกเสียงเออนะ สระเออ ear คำนี้น่าสนใจมาก ออกเสียงได้เยอะแยะนะ ได้สี่แบบ ต้องจำเอานะคะ ในการออกเสียงแต่ละแบบเนี่ย ต้องใช้ เขาเรียกว่าความคุ้นเคยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะ ถ้าคำไหนที่ออกเสียงว่า ear นี่ อย่างเช่นคำว่า gear here year ข้อสอบโอเน็ตเคยออกนะ ข้อสอบนี้ แล้วก็คำที่ออกเสียง air นะฮะ ear เนี่ยออกเสียงเป็น air ก็อย่างเช่นคำว่า bear pear คือข้อสอบเคยออกว่าข้อไหนต่างจากพวกนะ เขาจะให้โจทย์ข้อ gear here year แล้วก็มีคำว่า bear นะคะ ตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตอบข้อนั้นก็คือตอบคำว่า bear หมีนั่นเองนะ ต่อมา เออ ก็ ear ออกเสียงเออนะ ก็คือคำว่า pearl ไข่มุกนะ ear ออกเสียง r นะคะ heart นั่นเอง h e a r t heart หัวใจ ต่อมาข้อที่ 6 นะคะ double e r ear ออกเสียง ear นะคะ อย่างเช่นคำว่า cheer แปลว่าให้กำลังใจ หรือคำว่า peer ที่แปลว่าเพ่งดูนะ เขาเรียกว่าอะไร เบิ่ง คือดูอะค่ะ แบบดูดังจ้องดูอะค่ะ แต่เป็นคำนามเนี่ย จะแปลว่าเพื่อนนะคะ peer แปลว่าเพื่อนได้เหมือนกัน เติม s เข้าไปได้ ต่อมา e r e Air นะคะ ถ้าออกเสียงคำว่า ere ออกเสียง a อย่างเช่นคำว่า there อันนี้ลิ้นออกมานิดนึงนะคะ there where ที่ไหนนะ there แปลว่าที่นั่นนะ there where ก็เป็นคำถามที่ไหน where are you คุณอยู่ที่ไหน แต่ถ้า ear ออกเสียงเออเนี่ยจะอย่างเช่นคำว่า world นะ จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ were เป็น verb ช่องที่สองของคำว่า are นะครับ ความหมายก็คือเป็นอยู่คือเหมือนกัน ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่8นะคะ e I r ออกเสียงว่า ear อย่างเช่นเวียนะ แปลว่าฝายทดลองน้ำพี่เวีย ศุกลวัฒน์นะ ชื่อก็เขียนแบบนี้นะ สามารถไปดูใน Instagram ได้นะคะ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย